ไอ้ มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว คันที่สามบาท
มา ฮะ
คันที่สาม
อันนี้อันนี้บอกเป็นของไอ้ไอ้คันที่เพิ่งอันนี้ซื้อสดมันวะ
อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่น คันนี้ดาวคันหนึ่งซื้อสด
อ๋อคันแรกซื้อสด
ขออนุญาตนะครับผม
คันนี้ดาว
คันสองซื้อสด
ขออนุญาตนะครับ
คันสองซื้อสดคันที่สามเดี๋ยว
คันสามสีดาวแล้วครับนี่พาลุงมาซื้อ
ดาว อ๋อพาลุงมาซื้อคันที่สามแล้วแต่ของเจ้าของนี่สองคันแล้ว
แม่น
ไปพาลุงมาซื้อคันที่สาม
แม่นครับ
โอ้โหคันไหนวะนี่ลองอยู่คันไหนอยู่รถอีหยังกระบะหรือเก๋งครับ
สี่ประตู
สี่ประตูอ๋อเห็นจอดเมื่อกี้นะบ่
แม่น
รีโวไม่ไหมนะ
แม่น
โอ้
งามบ่
งามสีเทาเทารุ่นใหม่นะอันนี้กำลังลองเห็นอะไรนะกำลังลองรถอยู่
งาม อันนี้นี่กำลัง
ที่เขามาซื้อจนจำกันได้อะครับ
จำ
<laughs> เออ
เอาดีรถลาดนี่ดี
เออแหละ <laughs> นามาบ่นี่ฮะ
บ่เป็นหนามาได้ซื้อแท้ได้เสียเงินแท้ได้
<laughs> เออ เดี๋ยวเขาว่ามองหน้ามามาซื้อ
ซื้อจริงจ่ายจริงเด้อ
เออ อันนี้กำลังลองอยู่
โอ้คันว่าหนามาเอาเอาขึ้นเด้อ
อันไหนนะครับผม อันไหนนะครับ
แล้วบอกว่ากันบอกว่าหนามาเนี่ยลูกค้าเอา
เออให้
ขึ้นเด้อ ขึ้นขึ้นเด้อ
ชัดเออชัดเจนเนาะว่าหนามาบ่
บ่แม่นครับบ่แม่นชัดเจน
เออไปถามไปถามได้ว่าบ้านอ้ายอยู่เมืองไหน
อยู่บ้านน้ำรอดครับผม
บ้านน้ำรอดแถว
อำเภอพิบูลรักษ์
เออแถวแถวบ้านเลยเบิ่งได้ว่าแถวนั้นไม่มีรถจอดของเต็นท์เมื่อก่อนจอดแถวนั้นบ่สองคัน
ซื้อแท้ซื้อแท้
<laughs> กำลังลองอยู่แต่ข้อดีของเต็นท์เราคืออะไรรู้ไหมเวลาลองรถไม่ต้องไปลองบนถนนใหญ่
ซื้อแท้ซื้อแท้
ครับผม
มันลองในเต็นท์ได้เลยเพราะบางทีมันกว้าง
บ่ซื้อซื้อซื้อรถอ้ายนี่มันได้เห็นได้ตอนบ่ทันได้ได้ล้างได้ได้เฮ็ดหยังมันบ่เฮามาแบบใดเฮาเห็นแบบนั้นได้ว่ารถเฮามาแบบใดจังซี่นะ
เออ จังว่า อ๋อ แมนบ่
มันควรมันขูดหม้องใดเฮาเห็นเบิดเด้
อ่า แมนแล้ววันนี้อยากเฮ็ดจังไดผมค่อยแก้ให้ที่หลังเอาก็ได้เนาะ
แม่นครับ
มันบ่แมนคือจังแบบที่เขาไปเห็นข้างหน้ามันว่าไอ้มาซื้อเลือกออกข้างหลังนี่บ่
เห็นจังซี่มันงามเด้ออ้ายเห็นจังซี่มันงาม
เออมันแหละมันเก็บแล้วแล้วดิ
แม่นเนี่ยผมมาหาเสียวแต่นำนี่
<laughs> มาหาเรื่องเดี๋ยวนะมาใหม่ๆพวกนี้ละ
เนี่ยเออเออเนี่ย อันนี้เห็นแน่เด้
พวกนี้มาใหม่หมดนะนี่ <laughs> เออมีรอยเห็นป่ะจังสิ
ตำก็เห็นส้นก็เห็นแม่นบ่เออว่าเออมันมีห้อยใส่ก็เห็น
มีรอยอย่างนี้ก็เห็น
เออ
ว่าเพิ่งลงมาใหม่
นี่จังซี่ก็เห็นแม่น
เออเห็นรอยอย่างนี้ก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดาเนาะรถมือสองเนาะ
อ่า
แม่นครับ
เป็นรถธรรมดาว่าแต่บ่เห็นว่าความมัดทนมาหนักอย่างเนาะ
แม่นบ่มีบ่มีครับ
อ่า <laughs> ลุงให้อาชีพอะไรไอ้
เพิ่นเฮ็ดค้าขายครับเพิ่นเปิดร้านขายขายของชำ
ค้าขาย ขายของชำอยู่บ้าน
แม่น
อืมส่วนไอ้ก็ผมจำได้ว่าขนของทั่วราชอาณาจักร
ของ แม่น
แม่นบ่ผมมานี่ผมจำได้สองเทื่อแล้ว
รอบที่เราที่สาม
อะอะไรนะ
คลิปที่พูดถึงที่เขาสองครั้งแล้ว
เออรอบหน้ามาอีกเฮ็ดคลิปอีกเออมาปีนี้มาครบสิบรอบเด้อ
เราจะมีของรางวัลแจกด้วยเกียรติยศ
คัน คันผมออกหาคันเจ้าไปโปรโมทสวนบักทุเรียนให้ผม
อยู่ไหน
อยู่อำเภอพิบูลรักษ์นี่แหละอยู่บ้านน้ำ
โอ้ยบ่ยาก มาเดี๋ยวพาไปมาหาผมเลยอีกสองคันเป็นบ่
ไปเลยเออ อีกสองคัน
ในสาม
อีกสอง
อีกสองคัน
แล้วตอนนี้
คันเออ
เออ
อีกสองคันเดี๋ยวไปโปรโมทมีฮอดสวนทุเรียนบ่
แม่นแต่ว่า
ใหญ่ไป
มันขายบ่ทันได้มันทดลองทดสอบทดลองอยู่เดี๋ยวนี้เพื่อ
แต่เปิดเป็นหน่วยไป
บ่ทันบ่ทันบ่ทันกำลังกำลังอนุบาล
อ๋อ อืมได้ได้เขาขายต้นกล้าน้ำบ่
อนุบาลอนุบาล แม่นครับผมขายต้นกล้าอ่าขาย่ต้นกล้าขายต้นพันธุ์
อาโอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครบห้าคันเดี๋ยวไป
ไปโปรโมทไอ้พี่เขาครับ
โปรโมทให้พี่แต่ถ้าครบห้าสิบคันเดี๋ยวสร้างอนุสาวรีย์ให้เลยนะ เอาวะ
โอ้โหโอ้หลายคน
สร้างอนุสาวรีย์ก็เต็มตัว
เอาไปเฮ็ดหยังไง บ่มีหม้องที่จอด
ถ้าครบร้อยคันไอ้มาเป็นหุ้นส่วนกับผมล้วนไอ้ขายเก่งเหลือเกินอ่ะผมแบ่งหุ้นให้ครึ่งนึง
เอาเพิ่นไปล่องฮอดไสล่ะรถ
ผมเห็นขี่วนไปวนมาอยู่
แต่ว่าผมขี่เบิ่งก็ขี่ดีอยู่ดอกว่าแต่ว่ามันสิติดเรื่องไฟแนนซ์บ่ซั่นเด้
ก็เดี๋ยวให้เซลหาหาวิธีซอยครับบ่ยากบ่ยากครับว่าแต่บ่ติดแบล็คลิสต์ถ้าบ่ติดแบล็คลิสต์ก็คุยกันหาวิธีซอยกัน
ว่า บ่ติดครับบ่ติดเพราะว่า อ้ายเพิ่นบ่บ่ทันได้มีอั่น
เครดิตบ่
เครดิตแหมเพิ่นบ่ทันได้เคยเป็นหนี้นะ
อืมเดี๋ยวหาวิธีซอยมีแบ่งบางแบ่งที่เขาบ่เอาบ่ตรวจคนบ่มีเครดิตอยู่เอาอยู่ครับ
ครับครับ ซอยแหน่เสียซอยแหน่
ได้ครับผมโอเคครับมันจะได้ครบหาขั้นไปไปเนาะ
ซอยแหน่ <laughs>
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับไอ้ไอ้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับอ้าย